ไม่ไลฟ์นาน แดดร้อนค่ะ ต้นอะไรบ้างเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ ไว ของคนตกเลย มรกตค่ะ มงคลค่ะ ไม้มงคล บางคนเขาก็นับใบนะคะ ว่ามีกี่ใบ ถ้ามันออกดอกเขาจะว่ามีโชค เขาบอกว่าจะมีโชคนะคะ กวักมรกตค่ะทุกคน มันจะมีสีแบบนี้กับออกเป็นสีม่วงๆเนาะ สีดำสีม่วงนะคะ อันนั้นก็หายากนะคะ พอดีมีอยู่ต้นหนึ่ง อันนี้กวักมรกตค่ะ ปลูกง่ายค่ะ ชำใบก็ติดค่ะ ต้นนี้ชำใบก็ติดนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ กวักมรกตค่ะ ถ้าจะให้มันออก ดอก ถ้าใครปลูกต้นนี้ออกดอก จะมีโชคค่ะทุกคน จะมีโชค จะมีลาภ เขาเรียกว่าต้นอะไรเนาะ ต้นถูกหวย <laughs> จะถูกหวยรวยเบอร์ค่ะทุกคน ถ้าต้นกวักมรกตออกดอก สวัสดีค่ะสาวสี <laughs> ปลูกจ้ะ <laughs> ปลูก งามมากจ้ะ <laughs> ออกดอกหรือยัง ฉันจะบอกว่าฉันมาบ้านอีกบ้านหนึ่งนะ ทุ่งนานี่ กลางทุ่งนานี่ เขาทำเป็นแบบร่มรื่นเป็นสแลนเถอะเอ้ย ไลฟ์ไปรอบหนึ่ง 5-6 นาที <laughs> จอดำ <laughs> แดด ไลฟ์ตอนเดินทางมาเธอ นี่นะ เธอปลูกให้มันออกดอกเด้อ เธอสิถูกหวยรวยเบอร์เด้อ สาวสี <laughs> ปลูกงามมากจ้ะ <laughs> ถ้าออกดอกนะเธอ บางคนเขาก็จะนับนะ นับว่ามันมีกี่ใบ แล้วเขาก็เอาไปแทงหวยค่ะทุกคน <laughs> เราไม่ขนาดนั้น ถ้ามันออกดอกเจ้าของจะมีโชค อันนี้สงสัยยังจะไม่มีโชคหรอกค่ะ มันยังไม่ออกดอกค่ะ เนาะ งามงามงาม โอ้ย ค่อยมาหลบมุมก่อนแล้วค่อยจะขับรถกลับ <laughs> คนละอำเภอ ค่อยมาเอาใบไอ้นั่น สาธุ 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 <laughs> ป้าแจ๋ว ป้าแจ๋ว <laughs> มาเอาใบ มาเอาใบ ใบก้ามปูเนาะ ใบก้ามปูกับมาเอาแกบ มาเอาดินจากป้าแจ๋ว <laughs> ร้อนมาก เครื่องดับไปแล้ว อันนี้ก็ เจ้าของบ้านไม่อยู่ค่ะ เจ้าของบ้านไม่อยู่แล้วก็มาถ่ายจ้ะ <laughs> ดอก เอ้าของเธอดอกเต็มเหรอ ดอกเต็มต้นอยู่เหรอ อันนี้นะ กวักมรกตนะแสดงว่าเธอมีโชคนะหนาเงินเข้าเธอขนาดนั้นนะสาวสี <laughs> ยินดีด้วย ยินดีด้วย อันนี้มันไม่ได้ออกดอกเลยได้นี่ เจ้าของบ้านเงินกระเป๋าเงินแฟบค่ะทุกคน <laughs> กระเป๋าแบนแฟนทิ้งค่ะ <laughs> เจ้าของกระเป๋าแบนแฟนทิ้งค่ะ <laughs> ไม่ลมเยอะจ้าตอนนี้นะลมพัดเย็นดี มาหลบมุมค่ะ เมื่อกี้ก็ไปแบกกระสอบ <laughs> ไปแบกกระสอบดิน <laughs> กระสอบใบไม้ค่ะทุกคน โอ้ยยังบ่ได้เงินเลย เอ้าเดี๋ยวเธอก็ได้เห็นไหมเนี่ยเงินเธอ200แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเธอได้พินเธอก็ได้เงินละค่ะ เพิ่งทำได้200เหรียญแล้วฉันยังไม่ได้ถึง100เลย โชคโชคโชค ซื้ออยู่บ่หวยนั่น โชคงวดนี้แหละเธอจะได้งวดนี้เธอนับนะ เธอนับ บางคนเขานับใบมันเด้อขอบคุณค่ะ ขอบคุณ21ท่านค่ะ <laughs> โอ้ยจะพาไปดูเดี๋ยวกลับขอกลับกล้องก่อนนะคะ ทุกคนขอบพระคุณมากนะ ใครก็มาก็กดไลค์ให้หน่อย นี่ อันนี้ก็กล้วยไม้ค่ะ ทุกคนเขาทำยังไงเห็นไหม ของอาค่ะ ห้างเงินนี่นะห้างเงินนี่นะจะออกดอกโอ้ยโชคโชค <laughs> นี่ไงคะต้นไม้ใหญ่ค่ะทุกคน จะให้ดูค่ะทุกคน นี่ ต้นไม้เพิ่งเอาสแลนมาแล้วก็เอาเก้าอี้มานั่ง หลบแดดได้หลบแดดได้ดีนะ ร่มรื่นดีค่ะ ว่าใจจะขาดเลยล่ะ <laughs> ว่าใจสิขาดเลยล่ะ ก็เลยมาพักตรงนี้ค่ะ ทุกคนนี่สับปะรดค่ะทุกคน เพิ่นก็แขวนนะคะ กล้วยไม้เพิ่นก็มีแต่อันงามๆค่ะ ทุกคน จะพาดูนะ จะพาไปเดินดูนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ทุกคนจะพาเดินดูค่ะ อือหือ นี่ยิ่งมงคลทุกเธอ ทุกคนคะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ ทุกคน โอ้ยสวยสวยมากเลยค่ะ ทุกคนสวยมากโอ้ยขอกดถ่ายไว้ก่อน ถ่ายคลิปไว้ก่อน